ในช่อง krunan channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะของชั้นม หนึ่ง ก็มีนะครับ New World หนึ่ง นะครับเจอกันในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะครับนะก็เพื่อความรวดเร็วไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย ก็ขอขอบใจกันก่อนนะครับ กับนักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมที่กดติดตามนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan channel นะครับนี่นะครับ krunan channel นะครับ โอเคครับคำสั่งในข้อที่ สี่ ใหญ่ก็คือ listen ให้ฟังนะครับ and และ say ให้พูดนะครับ the words คำศัพท์หลายๆคำศัพท์ listen ฟังนะครับ and และ talk with your friend ก็คือพูดกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของ let us นะครับ exercise แต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงว่า let's exercise นะครับ อย่าอ่านว่า let us นะครับ let's us นะครับ ไหนๆคุณครูก็พูดขึ้นมาแล้ว คุณครูจะเขียนให้ดูนะครับนะ let's ขีดอย่างนี้นะครับ ย่อมาจากนะครับ let us นะครับนะครับ ย่อนะครับมาจาก let us นะครับ let เฉยๆนะครับ แปลว่าอนุญาตนะครับ us นะครับ แปลว่าพวกเรา Let's นะครับ อย่างนี้แปลโดยรวมแปลว่านะครับนะแปลโดยรวมแปลว่าพวกเรานะครับ มาจุดๆๆนะครับ แล้วแต่คำกริยากันเถอะนะครับนะเจอคำนี้เมื่อไหร่นะครับ let's นะครับ ให้นักเรียนแปลได้เลยว่านะครับพวกเรามาจุดๆๆกันเถอะนะครับ แล้วแต่คำกริยาว่าจุดๆๆนั้นคืออะไรนะครับ เหมือนประโยคนี้นะครับ let's exercise เห็นไหมครับ ก็แปลว่าเรามาออกกำลังกายกันเถอะ แล้วคุณครูก็เขียนให้ละเอียดแล้วว่า let's นะครับ ไม่ได้ย่อมาจาก let is หรือ let has ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ย่อมาจาก let us จำไว้เลยนะลูกนะ แล้วแปลให้ด้วยนะครับ let นะครับ แปลว่าอนุญาตหรือขออนุญาตนะครับ us แปลว่าพวกเรา เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เจอคำนี้นะครับ let's แปลว่าพวกเรามาจุดๆๆกันเถอะนะครับ ไม่ได้แปลว่าจุดๆๆนะ แต่ว่าแปลว่าคำกริยานั้นๆนะครับ เอาคำกริยานั้นๆไปใส่ลงไป โอเคครับ มาฟังเสียงนะครับ ต้นฉบับกันเลย
C D Script seventeen for Students Book.
Activity four. Listen and say the words. A. Listen and talk with your friends.
Let's exercise. Go swimming. Do taekwondo. Go walking. Do aerobics. Do yoga. Do sit-ups. Do legs lift. Go jogging.
Do you exercise?
Yes, I always go walking.
Yes, I sometimes do aerobics. Yes, I always do yoga.
No, I never exercise.
โอเคครับ จบเสียงต้นฉบับไปแล้วนะครับ ก็มาฟังเสียงครูอภินันท์กันต่อนะครับนะในการอ่านและก็แปลนะครับ ให้ลูกๆได้ฟังกันนะครับ ทำให้ตัวใหญ่นะครับ จะได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ Let's exercise นะครับ แปลให้แล้วนะครับ เมื่อกี้ว่าเรามาออกกำลังกายกันเถอะนะครับ การออกกำลังกายนะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับนะว่าการใช้อะไรอย่างไงนำหน้านะครับ เช่นว่ายน้ำนะครับ ก็ใส่ว่า go swimming หรือ swimming เฉยๆก็ได้นะครับนะนะไม่จำเป็นว่าต้องใส่ go ตลอดนะครับนะเทควันโดนะครับต้องใส่ do นะครับนะอย่าใส่ว่า play นะครับให้นักเรียนจำตรงนี้นะครับ ที่คุณครูต้องการเน้นนะครับนะครับ do เทควันโดนะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับน้องเทนนิสนะครับพาณิภัคนะครับ ก็ได้เหรียญทองมาจากโอลิมปิกนะครับในกีฬาชนิดนี้นะครับ กีฬาชนิดนี้นะครับ เรียกว่า do เทควันโดนะครับ go walking นะครับ ก็ใส่ go ก็ได้ไม่ใส่ go ก็ได้นะครับนะก็คือไปเดินนะครับ ไปทำการเดินนะครับ walking ก็คือเดินเล่นนั่นเองนะครับ เดินออกกำลังกาย do นะครับ ตรงนี้เน้นเลยนะครับ ห้ามใช้ว่า play aerobic นะครับนะ do taekwondo กับ do aerobic นะครับ ห้ามใช้ว่า play นะครับ do โยคะก็เช่นกันนะครับนะแปลว่าเล่นโยคะไม่ต้องใช้ว่า play นะครับ do sit up ใช้ do ทั้งนั้นเลยนะครับนะ do left lift อ่า legs lift ไม่อ่านผิดนะครับนะยกเท้าขึ้นลงนะครับ go jogging นะครับนะ go นี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ do นี่ต้องใส่นะครับนะครับ go jogging เนี่ย jogging เฉยๆก็ได้นะครับ นะในบางครั้งแต่ถ้าเราใช้ใช้ go ตลอดก็ดีนะครับนะก็มาดูบทสนทนากันนะครับ เจน เจนถามว่า do you exercise นะครับ exercise นะครับเป็นคำกริยานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งคำถามต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับนะเพราะคุณครูเน้นมาตั้งแต่คลิปแรกๆ แล้วลูกคงเข้าใจนะครับ อย่าใช้ว่า are you exercise นะครับ are you exercise ผิดทันทีนะครับ คุณครูยังไม่เจอประโยคที่นะครับให้ถามด้วย verb to be ที่เป็นคำ adjective นะครับ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นคุณครูเสริมตรงนี้ให้หน่อยนะครับลูก การถามนะครับใช้ verb to do นะครับ คุณครูบอกว่าให้ใช้กับคำที่มีที่มีคำกริยาอยู่ ให้ลูกจำเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ ให้ใช้ verb to be กับคำที่มีคำ adjective หรือว่าคำ adverb อยู่นะครับ เช่นนะครับ do you drink water นะครับ do you drink water นะครับ กับนะครับ are you นะครับ thirsty นะครับ are you thirsty are you hungry ดีกว่านะครับนะนะครับทาง you are you hungry กับโอเคครับไม่เป็นไรนะครับ จะใช้ศัพท์ไหนก็ได้นะครับถ้าเราจะถามว่าถามเพื่อนนะครับว่าคุณหิวน้ำไหมนะครับนะไม่ใช่คุณหิวน้ำไหมโทษทีครับ คุณต้องการที่จะดื่มน้ำไหมนะครับนะโทษทีนะครับไม่ใช่หิวน้ำไหม คุณ do you drink water คุณต้องการที่จะดื่มน้ำหรือไม่หรือว่าคุณต้องการที่จะดื่มน้ำใช่ไหมนะครับ ต้องใช้ verb to do นั่นก็เพราะว่าคุณครูอภินันท์เน้นแล้วนะครับว่า drink นะครับ ซึ่งเป็นคำกริยา คือคำกริยาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีคำกริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วย ทีนี้คุณครูลืมบอกอีกข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนะครับ ถ้ามีคำ adjective อยู่นะครับ hungry hungry นะครับ ซึ่งแปลว่าหิวเป็นคำ adjective นะครับคำ adjective หรือคำคุณศัพท์นะครับคำวิเศษก็เหมือนกันนะครับนะ ถ้ามีคำ adjective อยู่คุณครูจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เอา verb to be มาช่วยจำไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสองประโยคนี้ถ้านักเรียนจะถามเพื่อนไปถามว่า are you drink water ผิดทันที ถ้าไปถามเพื่อนว่า do you hungry ผิดทันที เข้าใจตามนี้นะครับนะ เพราะหลักไวยากรณ์บอกไว้ว่าถ้ามีคำกริยาอยู่เอา verb to do มาช่วย ถ้ามีคำ adjective อยู่เอา verb to be มาช่วยนะครับนะเขียนไว้ให้เป็นหลักฐานตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้านะครับ ถ้ามีคำนะครับแหมกิริยาอ๋อเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับ ถ้ามีคำกริยาอยู่ให้เอานะครับ verb to do มาช่วยนะครับ ถ้ามีคำ adjective อยู่เขียนเต็มๆเลยก็ได้นะครับ adjective หรือ adverb นะครับ adv อ่ะย่อบ้างอยู่ ให้เอา verb to be มาช่วยนะครับ ให้นักเรียนจำประโยคนี้ไว้เลยนะครับนะนี่คุณครูสอนเสริมให้นะครับนะ ถ้ามีคำนะครับกิริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วยในการตั้งเป็นประโยคคำถามและก็ประโยคปฏิเสธนะครับนะสองประโยค ถ้ามีคำ adjective หรือคำ adverb อยู่ให้เอา verb to be มาช่วยจำไว้เลยครับนะสอนเพิ่มเติมให้ เพราะคุณครูอภินันท์บอกแล้วว่าเรียนกับคุณครูนี่คุณครูต้องการที่จะเน้นให้นักเรียนเรียนแบบเข้าใจด้วยนะครับนะเข้าใจความเป็นมาที่มาที่ไปของประโยคภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ให้จำเฉยๆว่าเออเวลาถามว่าเพื่อนออยากจะดื่มน้ำไหมให้ถามว่า do you drink water แล้วทำไมไม่บอกว่าถ้าเออถามว่า are you drink water ทำไมถึงผิดนี่นี่นี่คือสไตล์ของครูพี่นันนะ คุณครูจะสอนเข้าไปด้วยว่าเออถ้า are you drink water เนี่ยผิดทันทีผิดเพราะอะไร เพราะกฎนี้นะครับ โอเคไปต่อกันนะครับ do you exercise นะครับ เธอออกกำลังกายไหมอ่าแอนก็เลยบอก yes I always go walking ใช่นะครับ ฉันออกกำลังกายออกค่ะในที่นี้คือใช่ค่ะ ฉันออกกำลังกายนะครับ คุณครูเลยเขียนสั้นๆว่าออกค่ะนะครับ ฉันไปเดินเล่นสม่ำเสมอนะครับ I always go walking นะครับ ส่วนพิมพ์ก็บอกว่า I sometimes do aerobics นะครับ ใช่บางครั้งฉันก็ไปเต้นแอโรบิกนะครับ หรือเล่นแอโรบิก ส่วนวีนานะครับก็บอกว่า yes I always do yoga ใช่นะครับ ฉันไปเล่นโยคะสม่ำเสมอ อย่าลืมแปลพวก adverb of frequency นะครับ ส่วนซูซานนะครับก็บอกว่า no I never exercise ไม่เลยฉันไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับ I love eating นะครับ ฉันชอบกินอย่างเดียว อ่า เสริมเข้าไป เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ ยี่สิบเก้า แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.